สวัสดีครับผมมื้อนี้ลูกอีสานหาอยู่หากินครับผม พามายามเบ็ดผูกครับมื้อนี้ ใส่เบ็ดผูกไว้สี่ห้าหลังครับหมู่บ้านนี่ บ่ได้ถ่ายเบิ่งนะครับ มันนั่นมาค่ำครับ มื้อนี้ก็มาสวยก็แล้วครับพี่น้อง สวยครับผมใส่ไปน้ำให้หน้ามื้อนี้แหละครับไปครับไปเบิ่งน้ำกันครับผม ครับพี่น้องสภาพไม้อะไร ลมก็แห้งนะครับโอ้ มาสวยครับมื้อนี้ตื่นสวย พอดีมาก ตีหน้าพอดีครับผม ตีหน้าพอดีก็ได้มายามเบ็ดพร้อมครับใส่เบ็ดผูกไว้ ครับพี่น้องไปรุ่นเบิ่งน้ำกันครับผม ครับพี่น้อง ก็มันก็อยากเสียงดังเล็กน้อยได้พี่น้องเด้อ อยู่ใกล้รถไถครับผมรถไถมันมาตีดิน ก็ อย่ามาสี่หาหลังแล้วครับผม ครับสภาพไม้ก็ใส่ขางให้หน้าเลยครับผม ขามฟังมาฟังอย่างนี้ช่วงไหนล่ะครับพี่น้อง เบิ่งน้ำกันครับผม โอ้พี่น้อง ถึกแล้วครับผม โอ้บักไงครับผม ไงบักไงปอโตครับผม โอ้ปลาไหลไงพี่น้องเอ้ยคุณน่ะ คักแน่ครับผมบาดนี้ เต็มเต็มล่ำครับผม จนตาย โอ้ ของมูลนี่ปุ้ยพี่น้องเอ้ยคุณนะ กดใจข้าวครับผม ธรรมดาครับตัวนี้ ปลาไหลไงครับผม เป็นข้อเลย ว่ามันงูใหญ่ตกใจเบิดพี่น้องเอ้ยดึงกันมามั้งหันนี่ รถพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ใหญ่เลยครับนี่ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับผม โอ้รถพี่น้องเอ้ยตัวปลาไหลพุ่นน่ะ ใหญ่ครับบักใหญ่ ไปครับพี่น้อง ไปรุ่นหลังต่อไปน้ำกันครับผม ครับพี่น้องหลังหนึ่ง ผูกถิมไว้อย่างที่แล้วครับ ภาพไม้ก็ได้ มันเสียงดังก็ ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับเด้อ มันอยู่ใกล้รถไถครับผมมือนี้ หล่อนครับ หล่อนแทบสุดหลังพี่น้องหล่อนนี่ ช่วงไหนล่ะครับไปครับไปรุ่นหลังไม่ต่อไปครับผม ใกล้จะเบิดแล้วพี่น้อง สิได้ตัวเดียวบ่ครับหรือยังไงบุนี่ เชือกบ่ตึงนะครับ หลังนี้ก็บ่ตึง มือเดียวนะครับถ่ายรูปถ่ายกล้องไปพร้อม ตามไปไปนั่กัน ย่านพี่น้องไล่ตาอยู่ดอกเบื้องส่งนี่ครับ เงี้ยก็ เป็นเงี้ยตับหมูนะครับ เอาตับหมูมาใส่ร่องเบิ้งครับผม มันหล่อนง่ายครับผมส่งหล่อนหล่อนแทบทุลังเอาเลยครับผม ส่งหล่อนไว้ยักหน่อย ยามเบ็ดก็ยักสิยามเบิดบ่บูพี่น้องเอ้ย เริ่มสิจำไม่ได้แล้วครับใส่ไว้ใส่แหน่บุนี่ ทั้งนี้ก็บ่ถือครับผม ว่ามันใส่ไว้ซ้ำนี่แหล้วครับ ผมสนอยู่ขวางพี่น้องเอ้ยจักใส่ไว้ใส่เนี่ย ว่ามันมัดขวดไว้นี่หลังนึงก็บ่เห็นครับผม มัดอิหยังไว้ซั่นเด้ มันใส่ไปฟังนี่หลังนึงอยู่พี่น้อง หายาข้าวครับผม เสียงดังก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ มือ <coughs> อยู่ใกล้รถไถครับผม มันตีให้ตีหน้าคุณเนาะ อยากเสียงดังนิดหน่อย นี่ครับหลังหนึ่ง โอ้ ตรงไหนเนาะหลังนี้ ส่งของเลยพี่น้อง ที่มีตัวบ่โอ้มีอยู่พี่น้อง ห้อยครับผม ถือแต่เว้นเหมือนละพี่น้องเอ้ยใส่หมู่บ้านนี่ใส่แต่เว้นเว้นครับผม สวยครับผมตัวนี้ ใส่งามพี่น้อง สองตัวแล้วครับผม ไปรุ่นน้ำกันเรื่อยๆพี่น้องเหลืออยู่หลังสองหลังนี่แหละครับผม คือเหลือหลายกว่านี้ก็บ่จักครับพี่น้อง <laughs> หาหม่องใส่บ่เห็นครับหลงหม่องครับผม ส่งใดบ่นี่ ว่าผมมัดไปน้ำมูนี่ละ อันนี้ก็ของนะพี่น้องบ่ถือ ต้องรุดครับนี่ก็ได้ ใส่ไว้ใส่แหน่เนาะครับเนาะหลงหม่องเลยเดี๋ยวนี้ นี่ครับหลังหนึ่งใส่ไว้ทางพี่แล้วครับ หมาย หัวเป็นแต่มีป่าครับเคยได้พี่น้องมองนี่ แต่มาใส่ยามใดก็บ่เคยถือครับผม มาตีปลาข้อก็บ่เคยกินเป็นยังไงบ่ครับล่ะนี่ ว่ามันใส่เรื่องให้หน้ามันส่งถืออยู่ครับผม บ่ถือพี่น้องเอ้ย บ่มีมาไก่เลยครับ ปลาข้อปลาโดก็บ่ไก่เลย คือเก่าอยู่ เดี๋ยวดังสุดท้ายพี่น้อง ฟังให้หน้าครับ ตื่นก็ตื่นสวยๆเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้มายามได้เช้า ถ้าเป็นผู้อื่นมากกว่าเขาเจ้าคือสิเอาไปกินแล้วครับ ฟังนี่จำบ่ได้วะครับใส่หม้องไหนบ่ครับนี่ ใส่บ่ได้หมายนะครับใส่คืออยากใส่ก็ใส่ไปเลยนะครับ ไปส่งได้พี่น้อง ว่ามัน ว่ามันอยู่ว่างนี่แหละครับ นี่รัก รักตัวนอไว้ให้เบิ่งอยู่ครับผม คือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ถือครับ นี่ครับเงียตับหมูครับผม ถือพี่น้อง ครับไปเบิ่งผลงานน้ำกันครับผมหลังสุดท้ายแล้วครับ เบิ่งผลงานทั้งบกครับผม ครับผมพี่น้องสรุปผลงานครับมือนี้ ใส่เบ็ดผูกไว้เจ็ดหลังนะครับ ได้ ถึกสองครับผม เบิ่งพี่น้องเอ้ยจน สุดกล้องครับผม แห้งๆครับตัวนี้ ไม่ไกลหรอกพี่น้อง โอ้มันออกสิออกหูแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ แห้งๆพี่น้องตัวนี้ เบิ่งเอาโลดครับครับนิ้วโป้ครับสองนิ้วโป้ครับผม ใหญ่แฮง ยาวเขตเลียดครับผมคุณน่ะ ปลาไหลธรรมดาก็ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ธรรมดาก็ใส่มันงามบ้านเฮา เบิ่งตัวนี้โลดพี่น้องเอ้ยคุณน่ะ เอาโลดครับผมคุณ ครับผมพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้แหละครับผม เอาไว้โอกาสหน้ามีโอกาสก็สิได้ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าครับผม คลิปนี้มาสวยๆพี่น้องเก็บบ่ได้กินครับผม ปลาไหลใหญ่ครับปลาไหลหน่อยตัวนึงนะครับ ครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลูกอีสานหาอยู่หากินด้วยครับเด้อ มื้อนี้มันเสียงดังพี่น้องเอ้ยเรื่องลมเรื่องเสียงรถไถก็สิลาพี่น้องเพียงเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ